สอบ blank gun ก่อนส่งวันนี้วันที่ 29 พฤศจิกายน 2568 blank gun กระบอกนี้ป๋าอยู่อยุธยาเป็นคนสั่งซื้อนะครับ เป็นงานของ Kuzey 911 ตัว 5 นิ้วสี smoke นะครับ อย่างสวยเลยนะครับ ลาย Mark 4 Series 80 ตัวปืนราคา 9,500 บาท แถมกระสุน 10 นัดครับ อันนี้ยิงเลเซอร์ลองลึกนะ blank gun คือสิ่งเทียมอาวุธครับ จุกตรงในลำกล้องอย่าไปหมุนออกนะครับ ถ้าเอาออกเวลายิงปืนจะไม่สลัดปลอก กระสุนเขายิงแล้วมีแต่เสียงกับแสงเท่านั้นเองนะฮะป๋าก็สั่งกระสุนแรงพิเศษของโอกุซานเพิ่ม 1 กล่อง ตัวนี้กล่องละ 1,350 บาทนะครับ ร้านก็จะแถมแล้วก็ test ด้วยกระสุนปลอกเงินเลยนะครับ ระบบ safe จะเข้าได้ต้องง้างนกก่อนเหมือน 1911 นะฮะ หลังอ่อนก็ใช้ได้จริงครับ ไม่กำให้ยุบก็เหนี่ยวไกไม่ได้นะฮะ ยิงทดสอบครับผมเวลา grip ปืน 191 ก็ grip 2มือแน่นๆนิดนึงครับ มันถึงเวลามันถอยหลังก็ เราก็จะได้ควบคุมปืนอยู่ เสียงดังแน่นมากครับ ชอบก็ add ไลน์มาซื้อได้ครับไลน์ดีร้านตรงชื่อคลิปวิดีโอนี้ครับ